โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผม อยู่กับผมมิงมิงกับวันนี้เกม Skill Legends Royale นะฮะ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะพยายามเล่น 2 ตัวนี้ให้ได้นะ เจ้า ทูตสวรรค์ใช่ไหมผมชอบเรียกมันว่า Archangel นั่นเองใช่ไหมยังมีหลายสายที่ผมอยากเล่นนะฮะ แต่ว่าจริงๆ สายที่น่าจะเก่งที่สุดน่าจะเป็นสาย ulti นั่นเองนะฮะ ส่วนเจ้านี่สายโล่กับคริครับผม ซึ่ง ยังไม่ไหวเลยนะอีเวนเอ้ยทุกครั้งที่ผมเล่นเจ้าชื่ออะไรก็ไม่รู้นะ เจ้าตัวเมื่อกี้ผมเรียกว่าเจ้าโลโลนะ เจ้าสปาร์ตา นะผมเจอแต่สายวูนนะฮะ โอเค รอบนี้มี Dodge Dodge Ulti โอเค น่าสนใจแล้วสิ เดี๋ยวผมจะไป Dodge Healing นะ แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามเก็บสายของ Ultimate ให้เต็มไปเลยนะฮะจะพยายามนะทุกคน แต่ว่าจะต้องอยู่รอดให้ได้ก่อนโดยการที่ว่าเอา Dodge Healing เป็นหลักนะฮะ เฮ้หรือว่าจะเล่น Dodge Pit ดี อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ยังไงก็ต้องเล่นหลายสายอยู่แล้ว เจ้านี่ Random Item เจ้านี่จะได้ขึ้นสาย โอเค เดี๋ยวผมจะไปสาย Dodge นะ ไหวเปล่าวะ มี ulti มี ulti โอเค Dodge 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 ต้องเอา Dodge เพราะว่าค่า Dodge Base มันต่ำนะ 13 เองทุกคน กรณีตัวละครที่ Dodge Base มันต่ำนั่นก็หมายถึงว่าปกติไม่ควรจะเล่นสายนี้ แต่ผมจะเล่นให้ดูนะผมซ่าครับผม ก็ง่ายๆ ผมจะเอา Dodge กับ Healing เป็นหลัก นอกนั้นทั้งหมดผมจะ Random นะ ถ้าเกิด สาย Dodge Healing มันค่อนข้างจะอยู่ตัวแล้ว เดี๋ยวผมจะไปเพิ่มสาย ulti แล้วกันนะ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะ เพราะว่าตัวละครตัวนี้มันกว่าจะเก่งมันเกือบเกือบรอบที่ 20 นะฮะ กว่าจะพอมี damage กับเขาบ้าง มันจะต้องรอบประมาณ 20 ถ้าเป็นอย่างนั้นผมไปสาย ulti เลยดีบอกว่าทุกคน แต่ ulti มันไม่มี damage นะฮะ เอ้าโอเค ชนะเฉย โอเค ถือว่าให้ผม save เลือด1หน่วยก็แล้วกันขอบคุณมากนะฮะ ผมจะไป dodge แล้วก็ ถ้าเกิดเจอโอเค ถ้าเจอ dodge แล้วก็ heal นะฮะ นอกนั้นทั้งหมดผมจะ ต้องกด random แล้วมั้ง แต่ถ้าเกิดเจอ skill counter skill ผมก็จะกดนะฮะ อันนี้โอกาสได้ 30% ก็ถ้าเกิดพูดตามปกติก็คือ 4 รอบได้ skill หนึ่งประมาณนั้นนะ แต่ว่าถ้าวันไหนดวงดีก็จะได้ทุกๆ 2 รอบ 3 รอบพวกนี้นะ คุณดอบบี้ โอเค จริงๆ ถ้าไม่ตายมันแรงนะ ผมบอกไว้ก่อนนะ ผมเคยเจอไอ้คนบ้าเล่นสาย ultimate แล้วมันออกมา 11 เล่ม เพื่อนๆ รู้ไหม damage ประมาณเท่าไหร่ 3,400 3,500 ไอ้บ้าเอ้ย แล้วแถมไวด้วยนะ น่าจะเป็นเล่นสาย ulti เต็มเปรี้ย ตรงนี้ไม่มีของที่ผมอยากได้ random ไป Dodge Boost ของดีจัดมา Healing Natural ของดีจัดมา แล้วก็รอครับผมEnergy Regen นี่ก็จริงๆก็อยากได้นะไอ้บ้าเอ้ย มันของดีอะแล้วมันต้องใช้อะกับสายที่ผมอยากจะทำ damage ไว้ตอนหลังๆพวกเนี้ย แล้วก็รอบนี้มันมี Haste ด้วยถูกป่ะ skill Energy Regen อะเป็น skill ที่ cooldown ไวที่สุดในเกมนะฮะ ก็คือ 0.7 วิถ้าจำไม่ผิดนะ หรือไม่ก็ 0.6 นี่แหละนะฮะ มันจะเอาไป combo กับพวก Charge Missile มันจะเอาไป combo กับพวก Charge Missile นั่นแหละนะ เนี่ย 0.6 เอามานะ แล้วก็ตรงนี้มี Dodge ก็เอา Dodge Healing Dodge จัดมา ตรงนี้ Dodge Poison จัดมา ตรงนี้ขอ Random นะ ตรงนี้ Dodge Boost ของดีจัดมา แล้วก็ Healing ตรงนี้ผมน่าจะเอาเป็น Healing Haste นะ Healing ตรงนี้เอาเป็น Healing Haste ก็แล้วกัน เพราะว่าค่า Haste มันจะทำให้พิษทำงานไวขึ้น แล้วก็ตัวผมจะตีไวขึ้น Energy ก็อาจจะรีไวขึ้นเล็กน้อยนะ โอเค ดอกละ 100 โอเค ยังไม่แรงนะ อันนี้ผมก็น่าจะชนะ เฮ้ย ทำไมผมชนะรัวๆเลยวะ ปกติไอ้ Archangel นี่มันไม่มี damage นะ ผม damage มาจากอะไรวะเนี่ย ตรงนี้เป็นเงิน ตรงนี้เป็น skill rare จะออกไวขึ้น มันต้องเอาเงินนะ ไม่เอา ผมจะเอาไม่มี ผมต้องเอาเลือดครับผมมา Healing Haste ตรงนี้ Random ครับผม ตรงนี้เอา Persistent Wound แปะไว้อันนึง แล้วก็ Dodge Charge ตรงนี้เอา HP Steal นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าจะเอาเป็น Wound Immune ตรงนี้ เพราะว่าจะได้เงิน 25 บาท จาก Talent ของมันนะฮะ HP Agility โอเค ถือว่าดีนะ ทำไมผมชนะรัวๆวะเนี่ย มีแต่คน late game เหรอ ไอ้นี่ก็ต้นเกมทั้งนั้นเลยนะ ผมชนะได้ไงก็ไม่รู้นะ เพราะว่า damage ของผมมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะทุกคน ไอ้นี่ออก ulti อีกครั้งหนึ่งผมน่าจะ ชนะ โอเค อีกครั้งหนึ่ง <laughs> damage ยังน้อยนะ ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนขูดเลือดไป1,000 Wound Immune นะ แล้วก็ Repel Spirit Anti Poison แล้วก็เอา Magic Dodge จัดมา แล้วก็ตรงนี้เหลือ 28 ถ้าเกิดผมเอาปุ๊บ มันจะเพิ่มมาอีก 25 มันก็จะจบที่ 50 พอดี โอเค เอาครับผม เล่นตัวละครตัวนี้นะ เพื่อนๆต้องตัดสินใจเองนะ ว่าจะเอา Counter Skill หรือเปล่านะ เพราะว่าบอกตรงๆว่า Counter Skill ถ้ายังไม่ได้หลังรอบที่ 15 มันไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่อยู่แล้วนะ มันจะเห็นผลหลังจากนู่นน่ะรอบที่ 15 20 พวกเนี้ยมันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยแหละ แต่ว่า รอดถึงหรือเปล่าล่ะ พวกคุณรอดหรือเปล่าประมาณนี้นะ ไอ้นี่ผมน่าจะแพ้นะ เรียบร้อย ไส้ไหล ต้องเอาของ Healing ว่ะตรงนี้ Random นะ แล้วก็ Wound Immune นะฮะ อันนี้ Base Haste อันนึง Poison Antidote 1 อัน แล้วก็ตรงนี้ HP HP อันนี้ก็น่าเอาเหมือนกัน เอา Random ก่อน โอเค Basic Haste นะฮะ แล้วก็ตรงนี้กดตรงนี้เพื่อที่จะเอาเอฟเฟกของมันอีก 25 บาท แล้วก็เมื่อกี้มี War Time Agility ใช่ป่ะ Agility Checker รอบนี้มีคนเล่น Dodge อยู่ 2-3 คนนะ แต่ว่าเมื่อกี้ผมให้ค่า Dodge Boost มากกว่า ผมรู้สึกว่าค่า Dodge Boost มันสำคัญกับผมมากกว่า โอเค Dodge Boost นะฮะ แล้วก็ อันนี้ Healing ใช่ป่ะ Healing นี่ต้องเอาแล้วล่ะนะฮะ แต่ตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกัน เอา Healing Dodge ก่อนนะ แล้วก็ Random 1 ครั้งนะ ตรงนี้ Immune Wound จัดมา Ulti อ่ะ เก็บดอกเบี้ยก่อนนะ Energy Regen ก็ต้องการนะ เพราะว่าผมตั้งใจจะเล่นสายเกมยื้ออยู่แล้วนะ Time Curse ก็อยากได้ จะไปสาย Ulti หรือว่า Therapy Ray ดีวะเนี่ย ตอนนี้ผมยังไม่มี Damage เลยนะทุกคน ไอ้เมื่อกี้ผมหลบไม่พ้นอยู่แล้วนะ เพราะว่าเขาเล่นสายของ ulti ของเขาเป็น Holy Damage นะ ตรงนี้ผม Random ก็แล้วกันนะ Dodge Share Poison Antidote Dodge Charge ตรงนี้ขอเอาเป็น โห ไอ้นี่ก็ยังไม่ขึ้นเลย Random ไป อ่ะ Magic Dodge ครับผม Dodge Poison รอบหน้าก็แล้วกันนะ ค่าฮิลของผมมันก็ยังไม่มีใช่ไหมแย่แล้วอย่างนี้ เดี๋ยวผมเอา Dodge เสร็จ เดี๋ยวผมไปสาย Healing ประมาณนึงแล้วกันนะ เพราะว่าผมยังไม่มี การยื้อชีวิตเลยนะ ค่า Dodge กว่ามันจะหวังพึ่งได้มันต้อง 40-50 อ่ะ ซึ่งผมยังไม่ถึงไง ผมมี 28 เองนะ ฉะนั้นผมจะต้องเอา Healing อ่ะมายื้อเลือดผม เลือดเหลือ 12 ถ้าได้ Goblin กิน Goblin Gunner ก็ดี โอ้ ไอ้นี่ก็น่าสนใจ ไอ้นี่ Healing 2 ทุกๆการ refresh 5 ครั้ง เอาครับผม ผมต้องใช้ heal นะ แล้วก็เอาตรงนี้เอา 1 2 3 โอ้โห แม่เมยไม่มีเงินเหลือไปฮิวแน่เลยอย่างนี้ โอ้ dodge boost โอ้โห เดี๋ยวต้องเอาอ่ะ ผมต้องฮิวนะ มันต้องมาคิดบวกลบกับตรงนี้ด้วย โอ้โห งานหยาบแล้วไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะไป healing รัวๆแล้วกันนะ เพราะว่าผมต้อง ผมจะต้องยื้อชีวิตผมให้ได้ก่อนนะฮะ เพราะว่าผมไม่มี damage แล้วค่า dodge ของผมมัน 31 มันน้อยเกินไปนะฮะ dodge ถ้าไม่เกิน 40 มันหวังพึ่งอะไรไม่ค่อยได้ขนาดนั้นนะ ยิ่งตัวผมเลือดน้อยมากด้วย เนี่ยหลบไม่พ้นเลยเห็นไหมฮะ เนี่ยหลบได้ 14 ครั้งก็จริง แต่มันเป็นครั้งแบบตอดเล็กตอดน้อยพวกเนี้ยนะ Healing 1 อันนี้เป็น Anti Counter Skill เอา 2 Counter Skill โอ้เมื่อกี้ก็ Counter Skill ไอวีนเอ้ย มันไม่ได้ผมต้องเอานี่ก่อน ถ้าเอาตัวนี้ผมจะได้เงินมา 25 มันก็ไม่ขึ้นตรงนั้นอีก โอเค เดี๋ยวอดใจไว้รอบหน้านะ ตอนนี้ผมจะต้องยื้อชีวิตแบบสุดๆ ตรงนี้มีเติมเลือดอีก 15 โอเค วิธียื้อเลือดที่ดีที่สุดนะก็คือต้องชนะนั่นเอง ซึ่งผมก็ยังไม่ชนะไง ไม่มี damage โอเคเจ้า Sky Hurricane ถ้าผมปล่อย ulti ผมจะมี healing เล็กน้อยเฮ้ยผมมีโอกาสชนะว่ะ ออก ulti แล้วโอเคชนะเว้ย เออเรียบร้อย เลือดเขาเหลือแค่2แล้วทุกคนทำไมเลือดคุณน้อยอย่างนี้นะนี่ไม่ชนะใครเลยนะ HP Steal แล้วก็ Random ไอ้ทุย กด Refresh นะ Dodge Boost โอเคต้องการ Energy Cost ต้องการ Freeze Poison Antidote ต้องการ ไอสัตว์เอ้ยมันมีแต่ของที่ผมต้องกดอ่ะ เอาเดี๋ยว Agility Checker ผมก็ต้องกดอ่ะ Agility Checker ไอเวนเอ้ย โอเคได้ฮิวมาแล้ว Dodge Boost Dodge Boost เลเวล6เลเวลทอง30เลยว่ะทุกคน นั่นแหละ นั่นแหละคือของที่ว่าจะช่วยชีวิตผมมา ตอนนี้ผมเริ่มจะหลบได้ประมาณนึงแล้วนะค่าหลบหลีกของผมตอนนี้40แล้วเว้ยมา โดนไปทีละ120 3ดอกนะ โอเคหลบไม่พ้นเพราะว่ามันเป็น Magic Damage เอา Dodge Boost นะฮะตอนนี้ค่า Dodge ของผมจาก18บวกขึ้นมาอีก12 52 กูด แล้วผมก็จะต้อง refresh เพื่อที่จะเอา healing โอเค Therapy Ray แปะไว้ครับผม Poison Antidote ต้องเอา แล้วก็ refresh อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะเอา heal 2 โอเคมีเลือด14ค่า Dodge 52 โคตรเยอะเลยนะ สิ่งที่น่ากลัวก็คือพวกที่เขามี stun นะฮะมีเปล่าวะ คนนี้มี stun คนหนึ่งคนนี้ก็มีคนหนึ่งโอเค โอเคผมตอนนี้เริ่มจะยิ้มออกแล้วนะเพราะว่าค่า Dodge 52 นั่นก็หมายถึงผมมีโอกาสหลบหลีกประมาณ1ต่อ2นะมันสูงมากนะ ผมชนะคอยดูเรียบร้อย ทีนี้ก็เดี๋ยวค่อยๆ healing เลือดตามกันไปนะ ผมจะพยายามอดใจไม่กดไอ้นั่นไว้อุ้ย healing dodge ต้องเอานะ เจ้านี่ต้องเอานะ โอเคผมจะพยายามอดใจไม่กด skill ที่อยากได้อย่างอื่นไว้ก่อนจะเอามา refresh ทีละ100 บาทเพื่อที่จะเอา healing เลือดนะฮะ เพราะว่าตัวละครของผมมันต้องเล่นเกมยื้อทุกคนมันถึงจะเก่งนะ ไอ้นี่ haste ไอ้นี่ spirit ตัวอ้วนขึ้นต้องได้อยากได้หมดอะ ผมอยากได้หมดเลยแต่ว่าตอนนี้ผมซ่าได้เพราะว่าค่าหลบหลีกของผม52ซึ่งมันสูงมากๆนะฮะ มาดิมาผมว่าผมสู้ได้ โอเค เนี่ยดูผมหลบได้19ครั้งนั่นหมายถึงผมฮิวเท่าไหร่36คูณประมาณ20ผมฮิวเกือบพันเห็นไหมฮะ โอเคมา healing กันก่อนไม่ต้องรีบนะแต่ถ้าเกิดเจอ counter skill ผมจะกดนะฮะ อันนี้ถ้าเกิดออก ulti ก็จะได้ healing เอา HD Clay เอาฮะ โอเค เพราะว่า skill counter ของผมถ้าเกิดมัน max มันก็จะมาคอมอุ้ย ผมได้ Perfect Rebound มาตอนไหนวะ โอ้ เจ้ากริมมัวมันให้ผมมาไอ้เหี้ยเว้ยเก่งกว่าเดิมแน่งานนี้ผมจะเก่งกว่าเดิมประมาณ 70% นะฮะ เพราะว่า Damage หลายๆ Damage ที่ผมหลบได้มีโอกาส 50% ที่จะสวนไปนั่นเองเอาแล้วว่ะ ค่าหลบหลีก 59 เจ๋งไปเลยนะ อ่ะ มาเติมเลือดกันก่อน Ultimate Healing เอามา ตรงนี้ผมจะเอาเป็น Life Steal Damage นะฮะ Haste Decay เอาครับผม Agility Shaker เอาจ้า โอเค Healing ขึ้นมานะฮะ ไม่ต้องรีบนะฮะ เพราะว่ายังไงยิ่ง late game ผมยิ่งเก่ง เพราะว่าผมยิ่งมีพวก Counter Max Skill นั่นเองนะ แล้วนั่นก็หมายถึงว่า ulti ของผมมันจะแรงขึ้นทีละ 33% 33% นะ เพราะเริ่มต้นมันจะมีที่ 3 อันใช่ป่ะ แล้วทุกๆcounter skill max มันจะให้มาเพิ่มอีกอันนึงตอนนี้ 5 อันละเนี่ยตอนนี้ ulti ของผมแรงขึ้น 66% ประมาณนั้นนะครับ เรียบร้อยมึงแตกแน่ นะ ออกมา ulti เรียบร้อย สิ้นชีวิตเรียบร้อย เล่มหนึ่ง135 damage 6 เล่มเท่าไหร่ เกือบพันอ่ะ HD Clay เอามานะฮะ refresh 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 แล้วก็ refresh โอเค ตรงนี้ไม่มีของที่ผมอยากได้ เอา random ไป ตรงนี้เอามาเป็น ผมอยากได้ healing หรือไม่ก็ ultimate นะ เอา random ไป ได้เจ้า ultimate control spike มาถือว่าโอเคนะ เจอคุณป้าแสงจันทร์ยังไง เอาขูดเลือดผมไปแล้วเว้ย มามามาผมว่าผมน่าจะสู้ได้นะ น่าจะนะ เลือด 2,900 ดาบลงมาทีละ 600-700 โอ้โห สู้ไม่ได้ ไม่รอด damage ผมประมาณครึ่งหมื่นนะ แต่ว่าโดนขูดเลือดหมดเกลี้ยงไม่รอด refresh HD Clay เดี๋ยวผมจะไปหา damage ที่มากกว่าเดิมนะฮะHP charge ผมเอา แล้วก็เจ้านี่เอาเป็น Haste Ultimate ผมเอา ถ้าเกิดเจอ Ultimate ผมจะเอาแล้วกันนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ผมต้องไปสายที่มันเป็นRepel Spirit เอา แล้วก็เอา Refresh Ulti เอา Refresh โอเค Energy Cost เอาครับผม Level Max พอดีผมมีดาบมาเพิ่มอีกอันนึงแล้วว่ะทุกคน Sky Hurricane นะ ผมน่าจะสู้ได้นะ เลือดผมเกือบ 3,000 นะ ค่าหลบหลีกทีละ120แถมเขาติด stun ด้วย เป็นไงล่ะลูก เอาแล้วว่ะ ตอนนี้ ulti ผมประมาณ 800 นะ โดยประมาณนะฮะ Refresh เอาเลือด Refresh Refresh Repel Spirit good ตรงนี้เป็นสาย ulti แล้วมันจะรีไวขึ้นผมเอานะ เอา Charge Damage ก็แล้วกัน Magic Dodge เอามา Haste Declare Level Max good โอเค ตอนนี้ผมมี skill แก้กี่ skill แล้วเคาน์เตอร์มี 1 2 3 โอ้ดูไม่ทันนะ 4 5 5 8 ดาบ โอเค แสดงว่า ulti ของผม 8 เออ เรียบร้อย 8 ครับผม ไส้มึงแตกแน่งานนี้ฮิวมา เออ โอเค ulti ผมประมาณ 1,200 โดยประมาณนะฮะ เอาแล้วเว้ย refresh refresh อันนี้น่าสนใจ ulti ผมจะแรงขึ้นด้วยนะฮะ เอามา เอามา แต่นั่นก็หมายถึงว่าผมจะต้องมีสปิริต อยู่ในสนามด้วย มันถึงจะเปล่งประสิทธิภาพเมื่อกี้นะฮะ โอ้ เจ้ากริมัว ทำงานได้ดีมากๆเลยได้เจ้า Perfect Dodge มาแบบนี้ผมชอบนะฮะ เจอเจ้าคิดไซเลนเซอร์ยังไง โอเค มีสปิริต2ตัวไม่กลัวนะฮะ ออก ulti มา เออ ดาบแห่งการลงทัณฑ์ เป็นไงลูก ไหวไหม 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 หมายถึงคุณนะไหวหรือเปล่า ไหวไหมน้อง เรียบร้อย ผมชนะ เออ แม่งเอ้ย ยังมีคุณป้าแสงจันทร์อีก ผมยังเอาเขาไม่ลงนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมตุนเลือดไว้ Healing Dodge กับเลือด เอาเป็น HP Agility นะ แล้วก็ Refresh ไอ้นี่ยิ่งเลือดน้อยยิ่งตีแรง มันจะใช้ไม่ได้กับไอ้นั่นอะกับไอ้คุณป้าแสงจันทร์อะ ไอ้คุณป้าแสงจันทร์นี่ผมสู้ได้นะ ถ้าผมออกอันติรัวๆนะ เขาก็จะเจอสตันซึ่งเขาก็สตันเหมือนกันนะ โอเค ผมสตันเขาชะงักไปนิดนึง โอ้โห ติดคริ 1317 Medical Explosion ไอ้บ้าเอ้ย Refresh Refresh Wound Ultimate นะฮะ Dodge Share โอเค Refresh Refresh โอเค Agility Checker good แล้วก็ไอ้นี่เพิ่มเลือด ไอ้นี่ก็เพิ่มเลือด เอาเพิ่มเลือดมานะ แล้วก็รอครับผม ผมยังมีเลือดอีก ผมชนะเขาได้ เดี๋ยวผมจะชนะเขาให้ดูนะฮะ ผมต้องเอา ulti ออกรัวๆ แล้วก็ติด stun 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 นะ คุณป้าแสงจันทร์เขาก็จะโดนผมกระทืบไปนะฮะ เดี๋ยวผมจะชนะเขาให้ดู เขาจะขูดเลือดผม โอเค นี่ผมเริ่มจะเหมือนจะสู้เขาได้เล็กน้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะไปเอา stun ให้มันออกดีกว่านี้นะฮะ ไอ้นี่ healing stun healing ไอ้นี่ต้องเอาติดไว้อันนึง อันนี้ป้องกัน damage เอามา เขามีชุบชีวิตเมื่อกี้ผมเห็นเลยนะฮะ healing healing หลบได้แล้วจะ heal เอามา Time Curse เหมือนจะดี โอเค ulti ออกแล้ว1ชุด โอเค ulti ผมแรงไงไม่ใช่อะไร โอเค ชีวิตที่1ของเขามาแล้ว โอเค ulti ulti พิษพิษพิษโอเค ulti ผมต้องใช้ ulti ทุกคน เดี๋ยวผมจะฮิวเลือดสู้นะ พรี ผมจะต้องฮิวเลือดสู้ damage เขา11ผมซื้อเลือดมันอันนึง โอเค HP Steal ขโมยเลือดมา1ชุด Healing อีกอันนึง โอเค 404 เอาเลือดมาอันนึง Dead Beauty เดี๋ยวผมจะดูแป๊บหนึ่งนะว่าสปิริตของผมมันระเบิดใส่เขาหรือเปล่านะฮะ โอ้ ถึงระเบิดก็อ่อนเพราะว่าสปิริตผมเลือดน้อยนะ โอเค ไม่ work นะ ชีวิตที่1 ชีวิตที่2 โอเค ใกล้แล้ว อีกนิดนึง ผมต้องมี stun ถ้ากูมี stun กูชนะแน่ ถ้ามี stun ชนะแน่นะฮะ เดี๋ยวไอ้นี่เอากดให้หมดไปเลยอะ จะได้ไม่ต้องหลงกันอยู่นะฮะ time เอา damage เอา damage เลือด ตรงนี้ไม่มีของ ไม่มีของ เดี๋ยวรอก่อนแล้วกันนะ ผมต้องเอา stun ต้อง stun แล้วผมจะมีโอกาสชนะสูง ผมเหลือโอกาสอีกสัก 2-3 โอกาสโดยประมาณนะฮะ 1 ครั้ง ขออีกสัก3ที โอเค 1 ชีวิต อีกทีนึง โอเค โอเค ผมเริ่มแล้วเว้ย ไหวแล้วเว้ย ไหวแล้วทุกคน อีกนิดนึงนะฮะ ผมว่าผมสู้ได้ว่ะ charge dodge อันไหนที่เป็น ultimate ผมจะเอาทั้งหมดนะฮะ refresh refresh time curse เอามา life steal damage เอามา ulti ไม่มี โอเค เอาแค่นี้ก่อนก็ได้วะ โอ้ ตอนนี้ของของผมโหดมาก คุณป้ายังไง ไหวไหม เขาขโมยเลือดผมทีละประมาณ 500-600 ใช่ป่ะ โอเค ชีวิตที่2ของเขา นิดนึง อีกนิดนึง เลือดเหลือ 10 damage คือ 11 12 โอเคมาตัดสินกันตรงนี้แล้วนะ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างหมดตูดแล้วตอนนี้ Medical Explosion เอา Life Steal แล้วก็เอา Magic Defense นะฮะ อันติไม่มานะฮะ Random ไป Counter Attack ต้องใช้ แล้วก็เอาเป็น Tenacious Life อีกอันนึง อ่ะ เอาติดพิษมา หลบได้แล้วแปะพิษประมาณนี้นะ อ่ะ มาดูกันว่าใครจะชนะ ผมว่าผมสู้ได้นะ เพราะว่า Magic Defense ผมมันก็ขึ้นมาอีกชุดหนึ่งแล้วนะฮะ จัดไปเร็ว โอ้ ไม่ไหวว่ะ เรียบร้อย ป้าแกฉีกเละเลยนะฮะ แต่ว่าผมก็สู้ได้ดีมากๆแล้วล่ะนะฮะ โอเค ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้ เจ้าดาบตัวนี้กี่เล่ม 1 2 ตรงนี้ไม่เต็มนะฮะ 3 4 5 6 6 บวกกับ 3 เท่ากับ 9 โอเค 10 ดาบแห่งแสงก็แล้วกันนะ 9 ดาบแห่งแสงลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้ฝากกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยทุกคน บ๊ายบายครับผมวู้ฮู้เจ้า Archangel 9 ดาบแห่งแสงแล้วกันใช่ไหมประมาณนี้เนาะ